สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับ ก็ท่านที่พลาดการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับนะในรอบแรกไป Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป นะอันนี้เป็นรอบที่2นะครับจะจัดขึ้นนะครับในเสาร์ที่ 16 เมษายน 65 นะเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ฟังรายละเอียดนะของ เนื้อหานะครับนะในช่วงนี้ 2 นาที ถ้าท่านที่ไม่สนใจนะครับกดข้ามไปในนาทีที่ 2 ได้เลยนะจะเป็นเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจการประชุมสัมมนาออนไลน์นะก็สนใจก็ติดต่อผ่าน LINE ID ผมนะครับเสก9599 เนื้อหาหัวข้อในการพูดคุยเนี่ยจะทำให้ท่านมองเห็นภาพนะว่าปัญหาความขัดแย้งนะของมหาอำนาจในขณะนี้มันเกิดจากอะไร นะก็คือความสำคัญของเงินนั่นเองนะครับ การสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบัน เงินกับหนี้สิน เงินกับอำนาจ เศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาค เงินกับเศรษฐกิจ เงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับ เงินจากระบบธนาคารกลาง ปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษ เงินสกุลคริปโต และเงินดิจิทัลของธนาคารกลางนะครับมันท่านที่สนใจนะครับ อันนี้สำคัญนะท่านที่พลาดไปนะใน 2 ตอนนะที่ผมทำไปในปลายปีที่แล้วนะครับ ส่วนตอนที่3นะท่านที่สนใจเป็นตอนต่อจาก 2 ตอนที่แล้วนะเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยต้องรอนะครับ เพราะตอนที่ 3 จะพูดถึงสิ่งที่ผมมองคาดการจะเป็นไป หลังตลาด crash แล้วนะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง Great Reset ต่อไปในทศวรรษนี้นะครับ ต้องรอสักนิดนึงนะซึ่งต้องติดตามดูสถานการณ์นะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ครับวันนี้เราจะมาดูนะประเด็นของวิกฤตยูเครนกันต่อนะครับ ว่าสะท้อนให้เราเห็นอะไรหลากหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งระหว่างทางรัสเซียนะกับทางสหรัฐแล้วก็องค์การเนโตนะครับ แล้วก็จะมีมิตรแท้นะคือจีนเนี่ยหรือไม่นะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยก็ได้ถูกนะคาดหมายนะหรือคาดการณ์นะครับว่าจะเป็นผู้เล่นสำคัญนะที่จะช่วยไกล่เกลี่ยนะความขัดแย้งระหว่างทางรัฐรัสเซียกับยูเครนนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีต่อเนื่องกันมานะระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ย นะก็ถูกคาดหมายเหมือนกันนะจากทางด้านสหรัฐและตะวันตกนะว่าจีนเนี่ยจะช่วยเหลือสนับสนุนรัสเซียหรือไม่นะครับในการทำสงครามในยูเครนนะครับ เพราะฉะนั้นวิกฤตยูเครนเนี่ยจึงทำให้เรามองเห็นอะไรหลายอย่างชัดเจนขึ้นนะว่าใครจะเป็นมิตรนะใครจะเป็นศัตรูนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะครับน่าสนใจ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ไล่ย้อนกลับไปนะหลายปีนะเรียกว่าอาจจะเป็นทศวรรษที่แล้วก็ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยพัฒนาไปไกลนะครับในด้านบวกนะครับเพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินแล้วก็การทหารนะโดยมีการเขาเรียกว่าเซ็นสัญญากันด้วยซ้ำไปนะถึงความสัมพันธ์ร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับสองประเทศนี้และในช่วงประมาณ 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่านะความสัมพันธ์นี้ก็แนบแน่นมากขึ้นนะครับอย่างในรูปภาพนี้ก็เป็นตอนที่ประธานาธิบดีปูตินนะครับนะได้แวะไปเยี่ยมเยือนจีนแล้วก็ทางจีนนะก็มอบ เหมือนกับ เขาเรียกนะเป็นเกียรตินะให้กับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะถึงความแนบแน่นแล้วก็ก่อนที่รัสเซียนะครับจะนะส่งกองทัพเนี่ยนะเข้าไปปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครนเนี่ยนะช่วงก่อนโอลิมปิกนะครับทางประธานาธิบดีปูตินกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยก็มีการพบปะหารือกันก่อน ที่จะมีการเปิดพิธีโอลิมปิกในฤดูหนาวนะที่ปักกิ่งนะครับความสัมพันธ์ที่แนบแน่นเนี่ยนะก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นชัดว่า2ประเทศนี้นะมีความสัมพันธ์ที่ดีทางเศรษฐกิจการเงินนะแล้วก็ทางการทหาร นะก็มีการพูดคุยกันนะส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ คำถามในคลิปนี้ก็คือว่าจีนเนี่ยควรจะวางตัวอย่างไรนะครับในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะกับทางเนโต้นะฮะซึ่งแน่นอนครับนะถ้าเรามองด้วยความเป็นพันธมิตรอย่างยาวนานระหว่างจีนกับรัสเซียระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกับประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็ต้องบอกว่านะทางจีนนะก็วางตัวเป็นกลางนะเพราะว่าในการประชุมของสหประชาชาติเนี่ยนะจีนก็บอกวางตัวเป็นกลางนะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในกรณีขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับแต่หลายชาติก็คาดหวังให้จีนเนี่ยจะเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยเพราะคาดว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะเกรงใจจีนนะครับแต่ได้ผมวิเคราะห์จริงๆเนี่ยผมมองว่าเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยทางจีนมองว่าเป็นปัญหานะภายในของรัสเซียเองนะซึ่งจีนก็คงเข้าไปก้าวก่ายไม่ได้แต่จีนก็จะบอกซ้ำๆนะว่าให้พูดคุยเจรจากัน อย่างล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะก็ต่อสายคุยกับสีจิ้นผิงของจีนนะก็ทั้ง คุยนะทั้งโน้มน้าวนะทั้งขู่จีนนะฮะว่าไม่สนับสนุนทางรัสเซียนะถ้าสนับสนุนทางรัสเซียเนี่ยอาจจะถูกตอบโต้กลับนะทางใดทางหนึ่งนะแต่ว่าจีนก็ตอบกลับแบบ เหตุผลนะว่าจริงๆแล้วจีนเน้นนะการสนับสนุนการเจรจานะพูดคุยมากกว่านะก็ไม่ได้เน้นให้เกิดความขัดแย้งนะครับแต่จีนก็พูดกลับนะในกรณีของท่าทีของสหรัฐเนี่ยเราพูดถึงประเด็นไต้หวันด้วยนะว่าประเด็นไต้หวันเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ เป็นความท้าทายระหว่างสหรัฐกับจีนเองนะครับเพราะฉะนั้นการพูดเช่นนี้เนี่ยก็บอกว่าจีนพยายามจะบอกว่าตัวเองวางความเป็นกลางนะแต่ว่าก็ไม่ได้สนับสนุนทางรัสเซียนะให้ใช้ความรุนแรงหรือทางการทหารนะแต่เน้นให้พูดคุยเจรจากันได้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าก็ไม่ให้ทางสหรัฐมาข่มขู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าจีนจะวางตัวอย่างไรในความขัดแย้งก็ต้องบอกว่าจีนเน้นนะวางความเป็นกลาง นะจีนนะไม่ เข้าไปนะห้ามปรามรัสเซียเพราะถือว่าเป็นเรื่องภายในของความขัดแย้งเป็นเรื่องของความปลอดภัยมั่นคงนะของมาตุภูมิรัสเซียเองนะแต่ก็พร้อมสนับสนุนนะการเจรจาพูดคุยระหว่างทางรัสเซียกับยูเครนนะครับแล้วก็ ไม่เห็นด้วยนะที่ทางสหรัฐเนี่ยนะจะมาบีบบังคับหรือจะมาข่มขู่จีนนะฮะก็ยกประเด็นของไต้หวันมาปามให้ว่าไต้หวันเนี่ยก็เป็นกรณีที่ท้าทายของจีนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ